สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เปิดสัปดาห์มาใหม่นะคะ มาดูกรอบราคากันที่ Time Frame Weekly เลยนะ กรอบราคา Weekly นะคะ กรอบใหญ่ด้านบนที่ หนึ่งเก้าเก้าแปดจุดสองห้า ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดหกจุดหกหก นะคะ ความกว้างของ กรอบราคานี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าจุดนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ กดลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งเจ็ดแปดหก รอบหนึ่ง รอบที่สองก็ลงมาใกล้นะคะ สัญญาณบลูก็มาแล้ว แต่ว่าราคายังไม่สามารถขึ้นเหนือรั้วได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงตัดสินใจอยู่นะคะว่าราคานะคะ จะสามารถผ่าน ตัวด้านบนของบริเวณแถว หนึ่งแปดแปดสาม ได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าดูลักษณะของแรงซื้อแรงขายเองนะคะ ที่ time frame นี้ปัจจุบันคือแรงซื้อน้อยแรงขายน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นใน time frame ย่อยนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่ราคาจะมีการวิ่งนะคะ เป็นกรอบนะคะ อาจจะเป็นกรอบกว้างก็ได้นะคะ ใน time frame ย่อยอย่าง time frame สี่ชั่วโมง หรือว่า time frame daily อะไรอย่างนี้ค่ะ คือแบบว่านี่มันเป็นภาพใหญ่ไง ภาพภาพ ใหญ่จริงๆของมันคืออาจจะ sideway อยู่ในกรอบที่กว้างมากนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดู เอ่อ time frame ย่อยอย่าง daily กัน ที่ time frame ย่อย daily นะคะ ตอนนี้เซตกรอบราคาอยู่ระหว่าง หนึ่งแปดห้าเจ็ดจุดสองห้า resistance กับ support ที่ หนึ่งแปดศูนย์สี่จุดเก้าเจ็ด นะคะ ซึ่งความกว้างของมันก็อยู่บริเวณนี้นะคะ ประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่าจุดนะคะ แล้วก็ มีการพยายามที่จะดันขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบบริเวณ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะของ time frame นี้หลายรอบแล้ว เหมือนที่กี้เล่าให้ฟังว่าก่อนอันนี้มันทดสอบ หนึ่ง สอง สาม รอบแล้ว รอบที่สี่ มีลุ้นว่าถ้าพี่ไปไม่ไหวจริงๆเนี่ย พี่จะกดลง <laughs> ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาเช็คสัญญาณกัน อันที่จริงแล้ว Blue Dot มาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ดันราคาขึ้นมาติดอยู่ที่กรอบด้านบนที่ หนึ่งแปดห้าเจ็ดจุดสองเจ็ด นะคะทุกคน แต่ว่าสัญญาณ Red Dot ของ Time Frame นี้ก็ยังไม่มานะคะ แต่เหมือนราคาจะไม่ค่อยมีแรงขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าแรงซื้อมันไม่มีนั่นเองนะคะ แล้วก็เทรนด์ของราคานะคะยังคงเป็นขาลงอยู่นะคะ เพราะว่าแท่งยังอยู่ใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นะ เพราะฉะนั้นก็มีความหวังว่าถ้ามันจะขึ้นมาเด้งอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็ต้องติดตามดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้มันย้ายลงมาอยู่ใกล้กลางอีกแล้วเนี่ย มันจะกดลงมา test ข้างล่างอีกหรือเปล่านั่นเองนะคะ คือคือเป็นลักษณะ เด้งขึ้นเด้งลงอยู่ในกรอบของ Time Frame Daily หรือเปล่านั่นเองนะคะ แรงซื้อแรงขายนะคะ ณ วันนี้เองเนี่ยคือไม่มีทั้งคู่เลยนะที่ time frame นี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นไปได้อยู่ว่าวันนี้นะคะแบงก์เอ่ออเมริกาเขาปิดนั่นเองนะคะ อาจจะทำให้สภาพคล่องมันน้อยอะไรทำนองนี้นะคะ ราคาอาจจะแบบมีกระชากบางช่วง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะ sideway อะไรอย่างเงี้ยสลับกันประมาณนั้นนะคะ โอเคเนาะเห็นกรอบราคาของ Time Frame Daily แล้วนะก็แล้วก็เห็นเทรนด์แล้วนะว่ามันยังเป็นขาลงอยู่นะ อ่ามาดูที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ กรอบราคาของ สี่ ชั่วโมงนั้นเล็กกว่า Time Frame เอ่อ Daily ค่อนข้างเยอะนะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งแปดสี่หก กับ หนึ่งแปดสามสาม นะคะ ซึ่งความกว้างของกรอบนี้นี่ก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะคะ และตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะคะ มันขึ้นไปข้างบนนะคะ ติดอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าเจ็ด แล้ว สัญญาณ Red Dot ก็มาแล้วก็กดราคานะคะ ลงใต้รั้วอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย หมายความว่าถ้ารอบนี้เขากดลงอีกรอบหนึ่งเนี่ย มีโอกาสนะคะที่ราคาจะลงไปข้างล่างก่อน หรือว่าลงใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น support ที่อยู่ใกล้ๆเขาตอนนี้คือ หนึ่งแปดสามสาม นั่นเองนะคะ ในกรณีที่แบบว่าสร้าง balance ให้ครบเนาะ คือตอนนี้ข้างบนมี red dot แต่ข้างล่างไม่มี blue อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแรงขายฟื้นเนี่ย ก็หมายความว่าเขาจะ test ตรงนี้ หนึ่งแปดสามสาม แล้วก็อาจจะลงต่ำกว่า เพราะฉะนั้นก็ไปเช็คระยะ support ถัดไปกัน ถัดจาก หนึ่งแปดสามสาม นะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ ที่ หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะคะ แต่ว่าวันนี้สุดระยะสวิงรายวันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็มานี่เลยกรอบล่างของ Time Frame Daily ที่ หนึ่งแปดศูนย์สี่ นั่นเองนะครับ อันนี้คือในกรณีที่แบบว่าเขาลงมา test ตรงนี้จริงๆได้ หนึ่งแปดสามสาม กับหลุด support นี้ลงไปอีกนั่นเองนะคะ มาดู เอช หนึ่ง ที่ เอช หนึ่ง นะคะ ตอนนี้ก็จะคล้ายๆสัญญาณที่ Time Frame สี่ชั่วโมงนะคะ คือแท่งราคาพยายามถูกกดลงใต้รั้ว แต่ว่าตอนนี้กำลัง support test support ของ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ ซึ่งสัมพันธ์กันกับบริเวณเอ่อ หนึ่งแปดสามห้า ถึง หนึ่งแปดสามสาม นี่แหละ ทำท่าว่าเฮ้ยจ่อมาว่าจะ test อีกหรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็ต้องตามดูก่อนนะว่า test แล้วผ่านไหม แล้วก็ดูแรงขายด้วยนะคะ โอเค ขอดูย่อยกว่านี้ สามสิบ สามสิบ ก็เริ่มกดลงใต้รั้วอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ากำลังวัดใจ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นั่นเอง สิบห้าก็เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ถ้าดู overbought oversold ของ สิบห้า นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ที่เขาขึ้นไปเนี่ย เขาก็ไม่ใช่ระยะ เอ่อ over สุด ตอนลงมาก็ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากดลงใต้รั้วอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็มีสิทธิ์นะครับ ที่จะสร้าง balance ฝั่งขาลงนะคะ ที่ต่ำกว่า หนึ่งแปดสามสาม นั่นเอง อ่า สิบ สามสิบ สามสิบ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดวัดใจของเราวันนี้ก็อยู่บริเวณรั้วนี่แหละจ้ะ <laughs> ถ้าถูกกดลงใต้รั้วแล้วหลุดตรงนี้ด้วย หนึ่งแปดสามสาม นี้ก็มีโอกาสที่จะแบบลงไปสร้าง balance ฝั่งขาลงนะ โอเค อ่า ทีนี้มาดูที่ resistance สำคัญบ้างดีกว่า เพราะว่าลักษณะส่วนใหญ่ของ time frame ใหญ่แล้วคือเป็นทรง sideway แต่อาจจะเป็นกรอบกว้างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ผ่าน หนึ่งแปดสามสาม มันจะติดอยู่ในกรอบของ time frame สี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้น resistance แรกของคุณก็จะเป็นตรงนี้นะจ๊ะ ขอดูใกล้ๆกว่านี้ อืม ใช่แล้วล่ะ หนึ่งแปดสี่หก นะครับ ระยะใกล้สุด แล้วก็ถัดมานะคะ ก็คือตัวของ เอ่อ resistance สำคัญของ time frame daily นะคะ ที่ หนึ่งแปดห้าเจ็ดจุดสองหก นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันด้านบนนะคะ วันนี้ indicator วัดให้ที่ หนึ่งแปดเจ็ดแปดจุดศูนย์เจ็ด เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆแล้วภาพรวมคือ sideway นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบลุ้นลุ้นว่าเป็น sideway ดันลงหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้นะคะใน time frame ย่อยเนี่ยเริ่มแบบราคาถูกดันลงใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ